สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ rare item นะครับที่สุดของที่สุดหายากมากๆนะครับ สภาพแบบนี้นะครับกับ Ford Focus 1.8 Hatchback ปี 2011 นะครับ ตัวนี้ 5 ประตูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัดสดราคา 129,000 บาทครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ กับรถคันนี้สวยๆ ใสๆ เลขไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะผ่อนเครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ จัดไปเลยผ่อนเพียง 2,563 บาทนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นกับเครดิตของท่านด้วยนะครับ โอ้โห ใครที่มองหารถสมรรถนะดีๆ Ford Focus ตัวนี้เนี่ยปัญหาน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว gen ที่ 2 gen ที่ 3 นะครับ คันนี้จัดได้นะครับ เบาะหนังสวยใสเดิมๆ ภายนอกสีดำล้อแม็กมากับรถเลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ด้านหลังกว้างขวางเลยนะครับเหมือนที่บอก Hatchback เนี่ยมันสวยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สัมภาระให้เก็บเนี่ยมากเลยทีเดียวครับ รถคันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ขับดีมากๆเลย เกียร์ smooth ดีนะครับ ใครสนใจก็มาทดลองมา test ดูได้นะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆนะครับ ส่วนต่างจังหวัดก็โอนจองมาได้นะครับ แล้วก็มารับรถได้เลยนะครับ ราคานี้ตัดสด 129,000 บาทไม่บวก VAT นะครับ ไม่มีค่าโอนแต่อย่างใดเลยนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวกับราคาเงินเท่านี้นะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็มาปรึกษากันนะครับ รีบด่วนๆนะครับ รถแบบนี้ rare item หายากๆสภาพดีๆ ไมล์แสนกว่าโลนะครับ รีบเลยนะครับ